โอ้ย เฮ็ดอีหยังเนาะ จอกงอกก็งอกอยู่ตะครัว
ต้มผักขี้เหล็กไปฝากน้องฝากนุ่งกูซั่นตั๊ว ยามเขามาเขาก็มีของฝากกูอะ
เด้
เออ กูบ่คือมึงเด้ กูอะ กูกินของไผกูก็คิดนำอยู่เด้
เด้ ก็ได้สิต้ม ไปเก็บ
เขาให้หยังกู
ผู้ใดเก็บมาให้ผักขี้เหล็กอะ
กูไปเก็บเอาเอง บ่ไปคนเก็บมาให้แต่อีหยัง
เอาเตี้ย ไปเก็บป่าสิได้อีแม่
ข้างฮั้วนี่ล่ะ
เตี้ย
โป่งเอเล่อยู่
ข้างฮั้วเพิ่นเนี่ย เอาผักขี้เหล็กถืกนะ น้ำฝนมันบ่ท้องเสีย
มันสิเป็นเสียไปไส กูแกงสู่มึงกินมันเสียบ่
เตี้ย เอาจากแล้วเพิ่นว่าผักขี้เหล็กมันโป่งใส่ฝนมัน
จะมาเว้า ฝนตกจากจากกะตก เก็บมาแกงอยู่ซั่นล่ะ บ่เห็นมันเป็นหยัง
มันบ่เป็นหยังเตี้ย
บ่
เตี้ย
มันสิเป็นหยัง แกงสุกแล้วมีแต่มันแซ่บซั่นตั๊ว
เตี้ย จากแล้วเขาได้ยินว่าจะป้าไปเก็บผักขี้เหล็กฝน
แม่นแล้ว ผู้เฒ่าแต่เก่าอะ ซุมื้อนี่เขาบ่มีดอก
เตี้ย เออ อีแม่นั่นล่ะ
ฝนตกจากจากเขาก็ไปเก็บมาแกงอยู่ซั่นล่ะ
เตี้ย บ่เห็นมันสิเป็นหยังเลย
บ่ ว่าแต่แกงสุกมีแต่
แซ่บ มันเป็นยาระบายแต่ก่อนแต่เก่าเนาะ เพิ่นกิน
บ่ฮู้
โอ้ สิต้มผักขี้เหล็กไปฝากน้องฝากนุ่งเตี้ย ไผสิมาก็
หมี
ลูกชายสิมา ก็เลยสิฝากไปให้เพิ่น เขามีหยัง
เขาก็ กินนำกันหมด ซุมหมดเหง้าเขานั่นล่ะ เขาอยู่นำกันเนาะ ไผมีหยังก็กินนำกันอยู่ซั่นตั๊ว
ได้อิหยังล่ะไปให้เขาแน่
สิได้อิหยังก็ได้แต่ผักขี้เหล็กนี่ตั๊ว
เต้
มึงไปหาอิหยังมาไว้ ก็สิให้กูได้เอาไปให้เขา
<laughs> ต้มผักขี้เหล็กถ้ากินเด้อ คนอยู่กรุงเทพฯเอ้ย <laughs> นี่แม่ป้า อันโตะ ไอ้ต้มผักขี้เหล็กไว้ให้ไปแกงเลยติแม่ป้า ยานงยานางก็เก็บไปให้
บ่แล้วเขาบ่เอาดอกยานาง เขาหาเอาตั้งหน้า
เต้ มันสิเอายานางไป
หนียกลงฮะเนี่ย
เออ เขาสิล้างเองดอกถ้วยตอนนี้แหละ บัดเนี่ย
อุ่นข้าวกินตั๊ว
ติ เอาสุเทื่อคือบ่ค่อยอุ่นข้าว
บ่อุ่นหรอก มันบ่แข็ง อันนี้มันแข็งก็อุ่นซั่นตั๊ว
ติ อุ่นหม้อหนึ่งจ้า อุ่นข้าวกิน ยามแลงแล้วไป งับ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 อยู่จั่งซี้ล่ะ บางหนึ่งก็ไปฝ่าฟืนให้ได้ ผู้ข่อยได้ยินเสียงปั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 งอยู่
ฟืนมันต้นใหญ่ มันเข้าเตาบ่ได้
ไปเก็บ นึ่งข้าวจ้า อุ่นข้าว แม่นบ่แม่ป้า บ่ได้มาข้าวแม่นบ่
ก็บ่มาก็กินบ่หมดดอก
อุ่นข้าวเย็นจ้า กินกับปลาแดก โอ้ย กินกับแจ่ว ตำแจ่วมื้อเช้า เฮ็ดหยังอีกบ่ ปิ้ง
บ่ บ่
บ่ปิ้งไปอีหื้อติ
บ่
ติ โอ้ มันมีหมูทอดด้วยเนาะ มันมีหมูทอด
กินของเก่ามันหมดจักเทื่อนี่เป็นหยัง
มันมีหมูทอดกระเทียม
เฮ็ดแต่ของใหม่กินเรื่อยไป
ตำส้มบ่
บ่ บ่อยาก กูอยากกูสิตำเอาเองดอก กูบ่อยากฝีมือมึง
เต กรอบกรอบได้ไหมป้าบักฮุ่ง
ก็นั่นละ
เออ แม่
ลอกหนังหวานด้วงเสีย
ลอกนางหวานว่าซั่นว่าจ้า ลอกแล้วก็สิไปนึ่งเตะ
ลอกแล้วก็ไปต้ม ไปลวก
ต้มเอาเตะ ป๊าด ผู้ใดเอามาให้
จอก
เสียไปเฮ็ดจั่งใดน่ะ
ไปให้น้องให้ลุงกู
โอ้ เพิ่นนึ่ง เพิ่นจะไปฝากน้องนุ่งจ้า ฝากน้องอยู่กรุงเทพฯ เพิ่นต้มผักขี้เหล็กไว้แล้ว วันนี้เพิ่นก็สิเฮ็ดนางหวาน ใส่ถุงมือติแม่ป้า
ใส่รวมสิ
มันแหล่ติ
มันดำ
มันแหล่ มือเจ้าแหล่ มันบ่ได้คั้นมันบ่
มันดำ
ติ ปอกนางหวานจ้า
แต่ถุงมันก็ยังดำพุ้นล่ะ
ติ กินข้าวแล้วด้วยนางกวบ
กินแล้ว
ติ กินกับหยัง
ข้าวผัด
ติ แล้วผัดข้าวไว้ให้ข่อยจ้า เขาก็ถือกิน ข่อยนอนอยู่ในเฮือน ข่อยละสั่งราดหน้ามากิน